อืมมันกินได้ไหม
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ
แม่กำไรมาครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาหาปลาหากินนะครับ
โอ้หาปลาหากินนะคะน้องตังบอก
ว่ามันกินได้หมอนไหม
นี่นะคะเหยื่อของเรา
ปลาเขา ปลาเขายังเว้น
นี่ค่ะเหยื่อของเรา
เอาละ
ใส่เหยื่อใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็น
ละเอาไปเอาไป
ตอนเช้าก็เมื่อวานไปรอบนึงแล้วนะคะ ได้ไม่เยอะนะตอนเย็นว่าจะมาใส่เหยื่อใหม่นะคะ แล้วก็ เลยลองหว่านดูก่อนนะคะ แล้วก็ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ เป็นปลาตะเพียนนะคะนี่ สายใหญ่เลยนะคะนี่ นี่นะคะ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ หลังจากที่อ่ะดูแลแม่กำไรเสร็จแล้ว แล้วก็มาหาอยู่หากินนะคะ ตอนนี้ความจริงก็จะกู้ อ่ะแหขึ้นแล้วนะคะนี่
ชมกันครับ
มารอชมรอรุ้นกันนะคะ เออ เหยียบไม่
อันนี้เรารีบไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลามัน
ค่อยๆทำนะคะ
ปลามันเข้าอันนี้นะครับเข้ากลางวัน อันนี้เราใส่แค่สองสามหลุมนะครับนี่ ใหม่เอาก่อน
บอนี้
เมื่อกี้นะคะ เจอตัวใหญ่ควานสิงอย่างตื่นเต้นนะคะ แต่ลืมถ่าย <laughs>
นี่นะครับ ผมมาหาเชือกนะครับ ผมได้เชือกสองอันนะครับ
เอาเชือกไปทำอะไรครับ
ไอเชือกมาใส่ก้อนหิน
เอาเชือกไปใส่คนนี้
ไม่ ไม่ลุงสินนะครับ
หมายลุงศิล
ติดไหม
เสร็จบ่เนาะหวายคือจังหมุดน้ำ
เอ้าหาย
เสร็จเลย
เอา สินหาย
<laughs> น้องตังก็นั่งอยู่ข้างบนฝั่งนะคะเนาะเราก็ไม่ได้ออกจากฝั่งไกลนะคะเนาะเพราะว่าเราเอา ลูกมาด้วยนะคะ สงสัยจะติดอ่านี่
เห็นไหม
ติดไม้
วิกาจะโล
โอ้ อุ้ยอุ้มขึ้นเลยค่ะแม่แม่ โอ้โห
ก็ลงไปแล้วนางมันเด้อ
อุ้มขึ้นเลยนะคะนี่ ไหน ว้าว ว้าว
นี่ครับผลงานครับ
เฮ้ ไปแล้วครับลูกพี่
นี่นะ
นี่ครับ
ผลงานนะคะหลุมแรกนะคะนี่ อ่ายังเหลืออีกสองหลุมเนาะ
สองหลุมครับสามหลุมครับ
อ่าสองหลุมสามหลุมนะคะ เดี๋ยวเราไปรุ้นแล้วก็ เราก็เอาเหยื่อมาอีกอยู่นะคะในเหยื่อของเรา นี่นะคะ เอาไว้มาใส่หลุมใหม่นะคะ
อย่าเชือกลงไปเด้ออย่าเชือกลงไปเด้อ
อืมอืมอืม
เชือกหนู หนูหาเองได้นี่
นี่นะคะ ผลงาน หลุมแรกของเรานะคะนี่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่ ปลาสวยๆเลยนะคะนี่
ดูคนสายมาเล่นน้ำคนตัง
นี่นะคะ กิโลละหกสิบคะแนนนะคะ ขั้นตอนนะคะ เราจะวางเหยื่อนะคะนี่ อ่า
แล้วก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ มีข้าวมี ทั้งหัวอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนผสมของปลา
พืชนะคะพืช
ปลากินพืชนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามอนมอนน้ำนะครับ
หมอนน้ำนะคะ
ครับ
อ่า จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ
ใบเหมือนใบข่อยนะครับ ใบข่อยใบมอนนะครับ
นี่นะคะ ใบ นี่แบบนี้นะคะ อ่า ดูกัน อ่ะ วางเหยื่อก่อนนะคะ ก่อนจะไปหลุมถัดไปเนาะ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวว่าทำยังไงนะครับเราให้ดูกันอันนี้ก็ เราแบบบ้านๆเรานะครับนี่
อาจารย์ อาจารย์ของเราก็คือ YouTube นะคะ <laughs> อาจารย์ของเราก็คือ YouTube นะคะ
สวัสดีเฮลโล
อันนี้ทั้ง YouTube ทั้งไม่ YouTube นะครับ เพราะว่าแล้วก็
เรียนรู้ปะปนกันไปนะคะ ผสมผสานนะคะ
น้องตังมาแล้วเฮลโลน้องตัง
เพราะว่า รุ่น รุ่นใหญ่เขาสอนมานะครับ
ค่ะ เก็บประสบการณ์นะคะ มาใช้ต่อเติมนะคะ
ครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ
ค่ะ
พวกคุณตาคุณลุงเขาเขาบอกมาครับ
อ่าเอา
ผมก็เป็นคนที่จดจำนะครับ
เอามาปรับปรุงนะคะ
ครับ ผมก็เป็นคนที่จดจำนะครับ ที่ไหนที่เขาสอนมาผมก็จำนะครับ พวกลุงพาทำนะครับนี่ พวกคุณลุงคุณตาเขาพาทำนะครับ
นี่นะเขาก็ จะเอามามัดใส่กันอย่างนี้นะคะ มาใส่กับ อ่า พืชนะคะ ที่ อ่า ปลาชอบนะคะ จะมามัดใส่แบบนี้เลยนะคะ
ลงมาแม่ควันลงมาหน่อย ไปหาหลุมก่อน
สวัสดีครับ
หาหลุมอีกนะคะนี่
น้องตังมาแล้ว
อันนี้เราก็จะวางไว้อีกนะคะ วันหลังเราก็จะมาหว่านอีกนะคะ
เราต้องทำดินให้มัน พอเรา
เป็นหลุม
วางข้าวได้นะครับ
เป็นหลุมนะคะ ทำเป็นหลุม
ให้มันวางข้าวได้นะครับ ถือไว้หน่อย ใส่ประมาณสักสองกรัมนะครับ ถ้าว่ามีข้าวกำลังจะสุกจากต้นก็เอามาเป็นมัดเลยนะครับ จะได้กินทั้ง ข้าวกินทั้งใบข้าวนะครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย มันไปที่ไหน
<laughs>
ที่ไหนสิแล้ว โอ้ยปะเตมันหาย
อยากให้ดีแล้วก็ แช่น้ำไว้สักคืนนะครับนี่ ให้มันเม็ดให้เมล็ดมันได้หนักนะครับ
ละ
สีดำดำ สีดำดำสีดำดำ
อันนี้เรารู้สึกว่ามีรอยกินเยอะครับนี่ รอยปลากินพืชนะครับนี่ แล้วก็ใช้ส่วนผสมหลอกล่อเข้ามานะครับ ในหลุมของเรา ให้ทั้งได้กินข้าวกิน นี่ได้หลายอย่างนะครับ กินข้าวกินพืชให้ปลามันอยู่อย่าให้มันระแวงนะครับพูดง่ายๆว่าอย่าให้ปลาระแวง
ต้องไปปักนะคะ ให้มันแบบว่าแน่นๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะล้มนะคะ เดี๋ยวตอนเช้ามาจะจำหมายไม่ได้นะคะนี่
ไป
ไปไปค่ะ
ไปลุ้นกันต่อไปกันครับ
อู้ โดนปลาตัวใหญ่บ่
เปิดท้องไงนี่เปิดท้องไงนี่
อ่ะเปิดถุงอะไรถุงมา
ครับ
ถุงนู้นถุงมาถุงมา นี่นะไม้ที่สองนะคะ เมื่อกี้นะคะลืมถ่ายตอนที่เขากำลังจะหว่านนะคะ โอ้
อุ้ยอากา
คนละข้างเร็วดึงคนละข้างดึงคนละข้าง
อือ
หลายตัวอยู่นี่
ได้ตัวอยู่ เอาเปิดใส่มา
ใส่ แล้วก่อนสิ
เลาะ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 มึงตีนก่อนเธอไปก่อนนี่เลาะเลาะ
โอ้โห
เดี๋ยวหนูไปปลาเล็ก
มึงตีนก่อน
เอาจับไว้
เลาะก่อนเลาะมึงก่อนไล่มึงก่อน
จับไว้
ครับ
ไล่ไล่ไล่มึงเข้าก่อน
เข้าไป
อ่ะเดี๋ยว จะไปช่วยไล่เขาแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ
เอาตั้งไว้เห็นไหม ไม่ได้หรอกวะ
มาดูรอบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะคะ ควานศิลป์นะคะ ดึงไม้ออกเมื่อกี้หลุดไปนะคะ ด้วยนะคะเมื่อกี้
หลุดไปหนึ่งตัว
ไม่รู้ว่าจะหมานบนบ่อแรกหรือเปล่านะคะ
เอาหนึ่งกับท่านหนึ่งหนึ่ง เอาหนูมันไปกับท่าน
กา นั่งหนูลงมาลุก
มีตัวไหม
อืม
อ๋อเชือกหนู เชือกหนูหาย
อ่าเสร็จแล้วนะคะนี่โอ้ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ รอบนี้โอ้ รอบนี้มีตัวใหญ่ด้วยนะคะนุ่น
โอ้ นึกว่าแต่ออก
สองตัว ดูน้องตังดีใจฮู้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 คุณนะ เอาถุงมาใส่วะ ระวังน้ำด้วยนะน้ำนะนี่บอกเก็บถุงนะ นี่นะคะ รอบที่สองของเรานะคะนี่บ่อที่สองหลุมที่สองนะคะ
ลูกสาม
นะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปรอชมกันต่อบ่อที่สามนะคะ
หายไปดิ
เฮ้ย เป็นมาตกแม่แม่ ขึ้นไปขึ้นไป
นี่ก็คือ หลุมที่สามนะคะนี่ หลุมที่สาม
อืม
มารุ้นนะคะว่าหลุมนี้นะคะจะมีไหมนะคะหลุมสุดท้ายแล้วนะคะนี่
ลงเลยอีกหลุมนึง ข้างล่างเลย อืม
หลุมสุดท้ายแล้วนะคะ
เอามาจับนี่ไว้ จับนี่ไว้สูงๆ จับไว้ยังทีเด้อ จับไว้
อันนี้จะติดฝั่งนะคะนี่ติดฝั่งแรงนะคะฝั่งนี้
มามันนึง มันดึง มัน ต้นใหม่อยู่ไหม ที่อยู่บ่อยู่แต่มาเด้ ให้กินปลาบ่เขา ปลาเขาบ่หลาย
มารุ้นนะคะ
ปลาเขาบ่หลาย
ปลาเขาบะไหล
บ่ให้กินใหม่บ่ค่อยหลายนะ
อืม
ให้กินใหม่บ่ค่อยหลาย
อันนี้กิ่งไม้จะเรือเยอะนะคะนี่
ครับ
รอรุ้นกันนะคะ หลุมนี้น่าจะไม่เข้าไม่ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็จะเปลี่ยนไม้ใหม่นะคะ จะย้ายไม้ใหม่
บ่เขา บ่เขา
เข้าอยู่ เข้าอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ
ครับ นี่นะครับ
นี่นะคะ
เพราะว่าดูจากรอยกินนะครับ
น้อยนะคะเนาะ
น้อยน้อยน้อย
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะคะนู่น
ครับ
นู่นนะฝั่งทางด้านนู้น เพราะว่าฝั่งทางนู้นน่าจะโอเคกว่านะคะ
ครับ
ได้ปลาตองมาตัวหนึ่งนะคะปลาตองตัวเล็ก นี่นะได้ประมาณสักสี่ห้าตัวนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไม้ใหม่นะคะ
อันนี้มันมันชันเกินไปครับ
ใช่ค่ะ อ่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ